วันนี้มาดูผักปัง ยอดสวายเลยเดี๋ยวเก็บไปผัดกินสักหน่อย ผักปังผักปังขาว มันมีสองอย่างผักปังขาวผักปังกับผักปังแดง อันนี้ผักปังขาว เขาเรียกผักปังขาวแต่มันสีเขียว ยอดเยอะเลยเนี่ยมีนี่ลูกก็กินได้เนี่ยเนี่ย ลูกกินได้ไปไปใส่แกงส้ม ไอไปผัดมันหอยก็ได้เนี่ยยอดทั้งยอดทั้งเนี่ยทั้ง ฝักอ่อนเนี่ยมีมีลูกอ่อนๆเนี่ยกินได้ อร่อยครับ ผัดผัดไฟแดงก็ได้แกงส้มก็ได้ ต้มจิ้มพริกก็ได้ แล้วก็คือว่าช่วยระบาย ระบายดีครับ ขับถ่ายดี เป็นเมือกลื่นๆแต่ บางคนก็ไม่ชอบกินนะ ผักปังเนี่ยแต่แต่ผมชอบ ผมเอามาปลูกผมชอบกิน เนี่ยยอดจังเลยต้องเด็ดไปผัด ผัดมันหอย เนี่ยมีทั้ง ทั้งช่อลูก มีลูกอ่อนๆเนี่ยช่อดอกมีลูกอ่อนๆกินได้ครับอร่อยเลยล่ะใส่แกงส้มก็ได้ครับ อร่อยมากเลย ยอดสวายมันนะ เดี๋ยวต้องเก็บไว้เนี้ยเยอะเลยนะธรรมดาผมเคยขายอยู่ มีคนกินอยู่ขายได้ แต่เนี้ยเดี๋ยวต้องต้องเก็บไปกินแล้วไม่เยอะ สรรพคุณก็ ช่วยช่วยขับถ่ายได้นะ ระบายอ่อนๆเนี่ยดอกจังเลย เนี่ยอ่อนๆนี้ดีจังเลยนะอร่อย ช่วยขับถ่ายแล้วก็ว่า มีวิตามินซีวิตามินเอเยอะ แล้วก็ เขาว่าเป็น มันมีอะไรล่ะ เป็นมีสารอะไรอยู่ในในตัวผักปังเนี่ยมันเพราะว่า ป้องกันมะเร็งได้ ไม่รู้นะจริงเท็จไงผมก็ดูข้อมูลเขามาอีกที แต่ถามว่าผมชอบกินผมเอามาปลูกไง มันเป็นเลือกๆเป็นเมือกๆเนี่ยแต่ แต่บางคนเขาไม่ชอบกินแต่ผมชอบกินมัน อร่อยดีอะ ถ้าผัดมันหอยหรือแกงส้มไข่แกงส้มก็ได้ เดี๋ยวต้องเก็บละเยอะ ยอดสวายเลยได้ผลก็ เนี่ยผักผักอ่อนๆเนี่ย ใส่แกงส้มได้ ผัดมันหอยปนก็ยอดก็ได้ สรรพคุณ ช่วยขับถ่ายได้ดีขึ้น แล้วก็มีสารอะไรตัวอะไรสารอะไรไม่รู้นะเขาบอก ป้องกันมะเร็งได้ ครับแค่นี้ก่อนครับ